เรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์วังเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในตำนานที่ได้รับความสนใจอย่างมากในประวัติศาสตร์ไทยโดยเฉพาะเมื่อพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าดังในปัจจุบันเรื่องราวนี้ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ความเชื่อและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงวังเพชรบูรณ์นั้นตั้งอยู่บริเวณแยกราชประสงค์ในกรุงเทพมหานคร เดิมเป็นพื้นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุธราดิลกกรมขุนเพชรชูรู์อินทราชัยพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้าชั้นสูงที่มีความสามารถหลากหลายทั้งทางด้านทหารการศึกษาและการบริหารราชการมีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระเจ้าบรวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุทธาดิลกทรงห่วงแหนวังเพชรชูรณ์อย่างมาก และไม่ต้องการให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่ลูกหลานของพระองค์เข้ามาครอบครองพื้นดินผืนนี้จึงมีการสาบแช่งไว้ว่าหากผู้ใดที่ครอบครองไม่ใช่ลูกหลานก็ขอให้ประสบความไม่บัดแต่หากนำที่ดินแปลงหนึ่งที่รังสิตไปสร้างศาลเจ้าพ่อเสือก็จะยกเว้นไม่ต้องต้องคำสาบบางก็เล่าว่าเมื่อมีการก่อสร้างศูนย์การค้าในบริเวณวังเพชรบูรณ์ได้มีการรื้อถอนกูด ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยใช้สำหรับปฏิบัติภาวนา การรื้อถอนนี้ถูกมองว่าเป็นการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่วังเพชรบูรณ์ถูกเชื่อมโยงจากอาถรรพ์ดังกล่าวเช่นไฟไหม้เซนทรัลเวอร์ในปี2553เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ห้างเซนทรัลเวอร์ซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นผลจากการคำสาปข,ของวังเพชรบูรณ์ความล้มเหลวของธุรกิจในพื้นที่ ก่อนหน้าที่จะเป็นซินทันเบอร์พื้นที่นี้เคยมีห้างไทยไดมารูซึ่งประสบป,ปัญหาทางธุรกิจและต้องปิดตัวลงบางคนเชื่อว่าเป็นผลจากอาถรรพ์ของหวังเพชบูผู้เชี่ยวชาญนั้นหวงจุ้ยบางท่านกล่าวว่าบริเวณแยกราชประสงค์เป็นจุดที่มีพลังงานไม่ดีเนื่องจากเป็นแยกและเคยเป็นคลองมาก่อนซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณชั่วร้าย การตั้งศาลพระพรมที่โรงแรมเอราวัณในบริเวณใกล้เคียงก็เป็นหนึ่งในวิธีแก้ไขห่วงจุ้ยของพื้นที่ที่ตรงนี้และเพื่อแก้ปัญหาอาถรรพ์และเสริมความเป็นสิริมงคลมีการสร้างศาลพระตรีมูลรติขึ้นในบริเวณนี้พระตรีมูลรติเป็นเทพเจ้าที่รวมพลังงานของพระพรมพระนารายและพระอิศวรเชื่อกันว่าทรงมีอำนาจในการปกป้องและประทานพรการสักการะพระตรีมูลรติในคืนวันพรฤหัสเวลา 23.30นาิกา30นาทีกลายเป็นธรรมเนียมที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่ต้องการขอพรเรื่องความรักเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์วังเพชรบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของตำนานเมืองที่สะท้อนถึงความเชื่อและประวัติศาสตร์ของพื้นที่แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแต่ก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจและเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง